สวัสดีครับ พบกับช่องไปแต่ไฮโต channel ครับผม วันนี้งานด่วนครับ จะไปกู้รถ บี ยี่สิบเจ็ด ครับผมกับเฮียปอถังปลิวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ <laughs> งานด่วนครับผม จวดเลยครับจวด มีสายรายงานมาว่า บี ยี่สิบเจ็ด หงายท้องครับ <laughs> ขับโดยหนุ่มณัฐพงศ์ครับผม
เด็กสมบูรณ์
อีกแปลงหนึ่งครับโอเคกำลังอยู่อีกแปลงหนึ่งกินเบียร์เพลินๆครับผมครับใกล้จะถึงแล้วครับผมกำลังจะจวดแล้วครับผม <laughs> ไอ้อ้วนเด็กสมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะทำการเอาขึ้นครับ ดูครับมันยิ้มแฉ่งเลยครับ
กู้ซากกู้ซากกำลังเกิดไปกู้ซาก กู้รถครับรถครับพอจอดจอดลงไปแล้ว จอดยก
อ่าลงไปดูสภาพครับ เสียงกุญแจดังโป้งล่างเลยครับผมโอ้คันนี้ไม่เป็นไรครับรถตัดหญ้าสบายครับ
ได้ครับผมตัดหญ้าตีนหนักไม่เป็นไร
สัมภาษณ์ครับเป็นไรครับ
ถ้าคอนเทนต์ให้แก
<laughs> อันนี้ครับดูสภาพครับเสียงกุญแจดังโป้งล่างเลยครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับต่อนี้นะครับผม ต่อยางครับต่อยาง ต่อยางครับ
โอ้จะไปเอา
นี่ยัง
ไอ้จี้ไปมาเลยดิโอ้โหเดี๋ยวไปส่งยี่ห้อ
เอาครับผม
ค่อนข้างแล้ว
เดี๋ยวทำการถอดหางกันครับ ตอนนี้ถอดหางแล้ว
นู่นครับนู่นครับอีกคันหนึ่งครับ
อันนี้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด อีกคันหนึ่งครับ
นู่นครับ
ไงกุ๊บบ่
ปัดเจ้างอนเลย อ๋อ
มามามา
ให้เห็นไหม
เดี๋ยวให้คนอ้วนลองเหยียบถ่วงยางหลังนี่ครับผม
เอองั้นจับเดี๋ยวเอามาเงี้ยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองเออ
เอาหนึ่งสอง
อย่าตำรวจจะโดนหลงแม่มันนะ
หนึ่งสอง
เดินหลงแม่
เอ้ยเอามา
หนึ่งสอง โอ้ยขออนุญาตขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับทีนี้
ต้องสาม นี่ขึ้นละ โอ้ยยากเลย ได้บ่ได้บ่
ตั้งกล้องก่อนครับผม
ให้ผสมมาแบกมึงดิเนาะ
มันชุบมาแบกวะ ท่านผู้ชมก็ไม่มาแบกแล้วไม่ใช่รถเขานะ
เอามา
เออโก้
ไปไป ว้าว
เดี๋ยวเช็คก่อนครับน้ำมันเนี่ย
ดีน้ำมันนะ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
เดี๋ยว ตัดเคียงในร้านตัดเคียงอยู่วะ
อย่างนะ บกคัดนับแข่งขันใช่ไหมบ่
ครับเดี๋ยวอ้อเลย
เป็นยังหรอ
ผมให้
มันแข็งน้อยไปเยอะ ทางทาง
ไว้กับผมยังเดี๋ยว
เอาแล้วแล้วเอาแล้วเด้อ ข้างข้างพี่เด้อ
มันจะปั่นแล้ว
ลองไว้ในเปิดแล้ว
เร็วไปแล้ว สุดท้ายฮะสุดแล้วสุดท้ายอยู่บ้านนะ
พี่จะยกมือเอายกมือพอยกมือยังว่าให้คุณนะวะ
โอเคแล้วครับ แถวสุดท้ายพอดีครับโอ้โห แถวสุดท้ายพอดีครับ
โอเคโอเคมาแล้วนี่วะ
เรียบร้อยเลยพี่ เป็นสลัดแบบนี้
ครับ
น้ำหมูแห้ง น้ำมัน
บ่บ่บ่
น้ำมันเครื่อง โอเคครับผม
เจ้าก็ได้นะผมไม่ครับ เนี่ย บ่ได้งานตรงๆ
ปกติครับผม
บ่ได้งานตรงๆกันว่าเงี้ย นี่โอ้น่าแข่งครับ
นี่ครับผมต้นเหตุก็คือตอนี่ครับผม
พอมีเขียววะ
เด็กสมมุติว่าจะเอาอีกจากครั้งไหมมันครับผม
มีเขียววะเนี่ย
ติดเครื่องใช้งานได้ปกติครับ ดับเครื่องไม่ทันครับผม
แข่งรถเนี่ย ได้บอลทราบแบบได้หมดแล้ว ไปยังเรียกบุกเกอร์
เดี๋ยวให้น้ำมันมันลงก่อนครับผม
น้ำลงก่อนมันบนคือเรียก
เดี๋ยวน้ำมันลงก่อนครับ เดี๋ยวคลายโซ่ก่อนครับผม
หักคนได้หักก่อน
ไม่พัก
ไอ้ตีมึงเลยยุ่นวะ
บ่พักแล้ว
ไอ้บ่ได้พักแล้วตัดลง
โอเคโอเคตามนี้
เดี๋ยวไอ้ขายตัวกัน
นะครับหลังจากขึ้นมา
ตัวครับ
แล้วก็ ทำการคลายโซ่ต่อนะครับ ขออภัยที่กล้องสั่น ไม่มีที่จับนะครับ นี่ครับเสื้อไปแต่ไฮ่โตสนใจก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่
กดแชร์กดไลค์ครับกดแชร์กดไลค์ได้หนึ่งตัวนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่งตรงถึงบ้านครับ กดแชร์กดไลค์
ครับเฮียปอหางปลิว
นะครับ
ครับผมนะครับยกยกเบียร์ยกเบียร์เดี๋ยวครับเดี๋ยวติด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 
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราทำมาแล้วเราทำมา
ครับน้ำลำไยเย็นๆจากเฮียปอ
เฮียเฮียปอชอบกีฬามันครับ
เอ อ ครับคลายโซ่ก่อน คลายโซ่ก่อน
ไงเฮียปอทางฟิวภาคต่อครับ
เอาเงี้ยรับเลย
เราว่าพังไปครับ
ให้โชเฟอร์อีกเลย นี่นะครับ ต่อเจ้าปัญหา
อะไรฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวใส่หางครับผมเติมครับเติมก่อนครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เติมเติม
น้ำลำไย
น้ำมะตูมน้ำใย จับเลยจับเลย
มันมันโมเมนความยันรถเนี่ยความยันขวดนี่มันนั่งขวดนี้
เอออย่างไส้พอดีเนาะ คนอย่างไส้มันก็รถผ่านเนาะ
แปลงได้นะแปลงได้มาเย็บนี่วะ
ทีนี้บริตัดได้มียกข้ามมาหน่อยนี่นะตัวนี้นะ
คันหนึ่งวางยาครับคันนี้นะ ลืมตัดลืมตัดครับ คันหนึ่งวางยาครับลืมตัดลืมตัดครับ
ครับ รถตัดหญ้าไม่ได้ตัดให้นะครับเรา ตามมาติดๆก็มันเหตุสุวิสัยครับ
เดี๋ยวสลับกันครับ
ขีบตัดเองเซ่ไว้ติ๊ก ตัดเองเซ่ไป
ตัดไทยไหม ติ๊กตัดต่อเป็นอยู่ ไหน
ครับ
มาเอาสลักมา
การใส่หาง โดยเฮียปอหางปิว
มันใส่ขึ้นมาได้วะ
นะครับเสื้อไปไทยตู้ถ้าสนใจก็ไม่ดูไม่ดูเหมือนกันครับทำมาจำนวนจำกัด
สั่งได้ครับสั่งได้ ประเดิมเสื้อใหม่สิ
นะ
ประเดิมเสื้อครับ
เดี๋ยวไปท่าน
มาผมยูให้
เดี๋ยว
ขออภัยกล้องสั่นนะครับ
ใส่ง่ายมากครับรถเล็ก รถใหญ่นี่ไม่ต้องพลาดครับ
ใส่แขนกลางครับโดยเฮียปอหางปิว
ใส่แขนกัน
เดี๋ยวเฮียปอดังฟิวจะปิดท้ายคำกรวันนี้ครับ
คิดกันใจเย็น
สัมภาษณ์นะครับผมลงยังไงครับ
หาคอนเทนต์มาให้แกหาคอนเทนต์ให้
รถอย่างไส้พอดีไอ้นัดอยู่ไส้อย่างไส้เรียบร้อยให้แล้ว
ลงห้างนะสตาร์ทลงห้าง
ครับคูโบต้ายี่สิบเจ็ดแรง
ไม่เป็นไรครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้สบาย
ล้างรถ
นี่ครับ วันนี้งานวันนี้นะครับ ตีหญ้า
ถอยมานะครับ
เอาดิน
เดี๋ยวการทำงานจะดูภาพทางอากาศครับ รายงานปกติแล้วครับผม รายงานปกติ ตรงนี้ก็ลุยงานต่อ นะครับ ใกล้เวลาจะเลิกงานพอดีแล้วครับผมเดี๋ยวสุดท้ายจะเลิกงานพอดีครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคำกรคำคมฝากจากเฮียปอถังปิวนะครับผม
เนี่ยคำก่อน
ก่อนจะจบคลิปนะครับผม
นั่นแหละอย่าไปขี่รถนี่มัน
นี่ครับ
เป็นอันสยา
ทีมงานไปแต่ไฮโต
อืม
channel
ขับไปเล่นฟิวไป
ครับปิดทริปด้วยรถไถคว่ำครับขอคำคม ฮ่าๆหน่อยครับเฮียปอ ถังปลิว
คำคมมื้อนี้เสนอคำว่า ความฮักอ้ายมันก็คือรถไถ ท่านพ่อต่อน้อยอ้ายก็ไปได้ ถ้าพ่อต่อใหญ่อ้ายก็ไปบ่เป็นคือกันฮ่า
ขอบคุณครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไปแต่ไฮ่โต channel ด้วยนะครับ กับ ดาราประจำช่องเฮียปอถังปลิว